อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับผม เดินทางมาจากไหนเนาะนี่
มาจากอ๋อพวกหนูอะมาจากสุพรรณค่ะ
มาจากสุพรรณ
ใช่
เป็นญาติของพี่ลินบ่
อ่า
หมู่บ้าน
อยู่หมู่บ้านเดียวกับนลินค่ะ
อ๋อ
คืออยู่หมู่บ้านที่นนทบุรีมารู้จักกับนลินที่นนทบุรีเพราะว่าเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันแล้วก็นลินก็ชวนพวกหนูมา
ครับผม อ๋อเหรอ พี่ลินชวนมา
ใช่
อ๋อ วันนี้มาชมพ่อพายเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เป็นไงบ้างคะ
ไปเลยฮะรถ
จะบอกว่าดีค่ะจริงๆแล้ว
ร้อนค่ะ
จะบอกว่ามาเห็นด้วยตัวเองแล้วจริงๆก็คือขนลุกกับตัวองค์ พ่อเอกชัยเหมือนกันค่ะ
อืม
นลินชวนมาหลายรอบมากว่าอยากให้ทางบ้านเด็กกับแม่หนูมาก็เลยวันนี้ก็เลยมา
อ๋อ
จริงๆ
ครับผม
ขนลุกค่ะจะบอกว่ารู้สึกขนลุกแล้วก็อยากจะมาอีก
ครับผม ได้ขอพรกับพ่อพายไหมฮะ
ขอค่ะจะบอกพ่อพายว่าขอเยอะมากแต่ไม่รู้พ่อจะถึงคิวหนูหรือเปล่า
อ๋อมาวันนี้กี่คนครับวันนี้ฮะ
วันนี้มาหนูมา4 คนค่ะ
สี่คนเนาะอ๋อโอเคโอเคงั้นก็ขอให้รับพรจากพ่อพายเนาะ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับผม
ค่ะ
นี่ฮะเป็นเพื่อนบ้านของพี่ลินนะครับ เดินทางมา เดี๋ยวป๋ากำลังไปส่ง อ้าวครับวันนี้ก็ มีผู้คนเดินทางมาหนึ่งคันรถตู้คณะสว นี่ฮะ กำลังยืนชมพ่อพลายอยู่เนาะหลังจากไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่แล้วก็มานั่งชมพ่อพลายกัน โอ้โหพ่อพายก็ โยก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 อยู่นะฮะ
คลิปเมื่อเช้าผมไม่ติดเหลืองนะครับโชคดีแล้ว มีเพื่อนๆติดเหลือง เพราะมันเป็นเพลงที่สุดทีเปิดเพลง
ตอนนี้พ่อพายยื่นอะไรอยู่เนาะ สุดคึกคักครับวันนี้ครับคณะสวมาหนึ่งคันรถตู้นะครับ นี่ครับกำลังชมพ่อพายอยู่
โชคดีเข้ามาเดือนนี้ทีแต่ถ้าต่อไปมาจะได้เข้าใกล้ โดนตัวท่านได้
โอ้เสียงเฮลั่นเลยครับตอนนี้ เสียงเฮลั่นเลย ได้ยินเสียงพ่อพายก็เฮลั่นกันเลยนะตอนนี้คณะสวของเรา
ได้รู้เราคุยอะไรนะโธ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงกลางวันนะฮะ วันนี้วันเสาร์ที่ 30มีคณะสวเดินทางมา1คันรถตู้เนาะใส่ชุด เสื้อสีม่วงด้วยนะครับเดินทางมา เยี่ยมพ่อพลายเอกชัย นี่นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฮะ ฝนไม่ตกนะ หน้าปูนก็แห้งไว ปาดง่าย เนี่ยเพิ่นพักเที่ยงเพิ่นก็ไม่กินข้าวนะฮะ เพิ่นก็มาเฮ็ดงานต่อ นี่ ส่วนบรรยากาศด้านนี้นะครับก็ ยังมีผู้คนเดินทางมาชมพ่อพาย นะครับวันเสาร์ที่ 30 กันยายนนะเป็นวันสิ้นเดือนด้วยนะครับก็จะมีสวัสดีครับ ผู้คนเดินทางมาเยี่ยมชมพ่อพลายนะครับ อ้าวคุณยายเป็นยังไงบ้างของขายวันนี้
เหลืออยู่5 กล่อง
เหลืออยู่5 กล่อง โอ้ ขายพอได้อยู่เนาะ
รอจนค่ำเลย
ขายไปเรื่อย นะ ก็มีโอ้วันนี้ก็มีผักเนาะ มีฝรั่ง มีอันนี้หมากอะไรนะ เทพา แม่นบอก บ้านบักลิ้นไหม บ้านข่อยเอ้ยบักลิ้นไหม ลิ้นไหมนี่ครับ มากินกับป่นกระแซบฮะ นี่ฮะ โอ้ มีหน่อไม้มีมะเขือเนาะ อ่ะนี่ครับของชาวบ้านยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับ ชาวบ้านที่มาขายที่นี่ครับทุกคนครับก็ยังรอเนาะใครที่มา ชมพ่อพลายนะครับแวะมาอุดหนุนกันได้นะ มีผลิตภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักหน่อไม้ดอกหน่อไม้ดองก็มี แล้วก็ นะฝรั่งนะครับ นะ ประมาณนี้ เป็นยังไงบ้างพี่วันนี้ วันนี้เงียบหน่อยเนาะ โอ้ เอาสู้ๆครับ เอาเดี๋ยวนี้เพิ่นฝากขายบ่เนี่ย
ใช่
อ๋อเจ้าของเพิ่นฝากขายเนาะ เราก็ช่วยเขาขายด้วย
เจ้าของนอนอยู่ข้างหลังหรือเปล่า
อ๋อเหรอ อ๋อเจ้าของอยู่นู่น นี่ฮะ มีบอนสีด้วยนะ ราคาก็มาถามเอาครับราคาไม่แพงราคาย่อมเยา นี่ฮะ โอ้แต่ก่อนกล้วยด่างเนี่ยต้นละเป็น หมื่นได้เลย เป็นหมูตอนนี้เห็นบอกว่า100 200 300 <laughs> ไม่แพง นี่ครับไส้กรอกอีสานครับพี่น้องทางเข้าศูนย์ช้างทองคำก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ โอ้ วันนี้แม่ทองห่อมีกล้วย
กล้วยหอมด้วย
กล้วยหอมทองบ่
กล้วยหอมทองซื้อไปกินบ้าน
โอ้อันนี้เอาไว้สำหรับเป็นของฝาก ขายวีจักบาทครับแม่
50 บาทจ้า
50 บาทโอ้พอซื้อตัวละวีบักไงโอ้กล่องละ50 บาทได้บ่ อีลี่นะ ป้าจิโท อีลี่นะ
มีตัวใหญ่50 บาท
วีเป็นวีเป็นกล่อง
เป็นหวี
อ๋อ ตกใจหมด
หวีใหญ่พอแห้งแล้วสิขายเป็นกล่อง
ว่าอยู่เคยเป็นกล่องละ50 บาทพ่อซื้อ พ่อจุงเพกว่าขายกันราคาดีเนาะ โอ้ครับเนี่ยครับกล้วยหอมทองครับมีบักง่ายครับมีละ50 บาทครับเอา นี่ฮะของแม่
นี่คุณแม่ใจดีคุณตัดจากสวนคุณมาให้
อ๋อบ่
โอ้ขายแล้วก็เอารายได้ให้แม่ค้าอาหารพาย
อ๋อไว้เป็นค่าอาหารพ่อพราย
กินบ้าน
ครับผม ให้มาเป็นของฝาก คุณแม่ใจดี ตัดมาให้ ฝากให้แม่ทองห่อขายให้นะครับรายได้ก็เอาไว้เป็นค่าอาหารพ่อพราย โอ้นี่ครับ เอานี่ครับยังขายเหมือนเดิมครับ ของแม่ทองห่อ
ขายเหมือนเดิม
นะครับก็แวะมาที่ศูนย์ช้างทองคำก็ฝากสนับสนุนสินค้านะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วยให้กับพ่อพรายนะครับทั้งนี้ นะเป็นธุรกิจในครอบครัวทั้งลูกสาวลูกเขยพากันมาขายเป็นบอก
สาวลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
อ๋อลูกสาวก็ลูกสะใภ้
ลูกสะใภ้บ่มีลูกสาว
อ๋อลูกสะใภ้ทั้งสองคนเลยบ่ อ๋อลูกสะใภ้ ลูกชายพาลูกสะใภ้แล้วก็พา แม่มาขายของพาลูกพาหลานมาขายของนี่ตั้งแต่เริ่มต้นเพิ่นว่า เอา ฝากเป็นกำลังใจกันครับพี่น้อง อ้าวออกอีกแล้วครับ ออกอีกแล้วอันตะกรุดของพ่อพายนะฮะซูมให้ดูชัดๆตึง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  เกิดอะไรขึ้นฮะ โอ้โหโชว์แบบจะๆเลยฮะวันนี้ คึกยามบ่าย พ่อพลายเอกชัย ตึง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหนะฮะ ขาที่5ออกแล้วนะครับตอนนี้ฮะ ออกอีกแล้วฮะ โอ้ปลายสีชมพูด้วยให้ดูให้ดู นี่ เป็นอย่างไรดูกันจะจะ ดูกันชัดๆนะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
ทำไมโซ่มัน นั่นเหรอเปื้อนทราย
เอานี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับ EP ต่อเนื่องนะครับวันนี้วันที่ 30 กันยายน 2566 ที่ศูนย์ช้างทองคำแห่งนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ